สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน พบกับรายการ We Love มาบตาพุดค่ะ รายการที่จะนำเสนอบทบาทภารกิจหน้าที่ของเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะคะ และสำหรับในวันนี้ดิฉันก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักคลัง ผู้อำนวยการแพรมณีทองเสนค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตท่านผอ.ได้แนะนำสำนักคลังของเทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะ
ค่ะ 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 ต้องกราบสวัสดีประชาชน ชาวมาบตาพุดทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะ สำนักคลังเมืองมาบตาพุดนะคะ เรามีหน้าที่หลักๆ เริ่มต้นตั้งแต่การจัดเก็บรายได้เลยนะคะ เก็บเงินแล้วไปไหน ก็คือไปทำการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อจะให้เกิดบริการสาธารณะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีการเบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้างหลักก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของโครงสร้างที่เรามีเราจะประกอบไปด้วยสามส่วนงานด้วยกันค่ะ ส่วนงานแรกก็จะเป็นเรื่องของส่วนพัฒนารายได้ ซึ่งจะทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดหารายได้ดังที่กล่าวมาข้างต้นนั้นนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสองฝ่ายย่อยอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือฝ่ายพัฒนารายได้แล้วก็ฝ่ายแผนที่ภาษี
ค่ะ
ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนบริหารงานพัสดุ ทำหน้าที่ในการ ทำเรื่องซื้อจ้างนะคะ เพื่อจะให้ได้มาซึ่งบริการสาธารณะพัสดุครุภัณฑ์ต่างๆ ในส่วนที่สามก็จะเป็นในส่วนบริหารงานคลัง ซึ่งจะทำหน้าที่ในเรื่องของการทำจัดเก็บสถิติข้อมูลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเบิกจ่ายนะคะ ซึ่งเราแบ่งออกเป็นสองฝ่ายค่ะ ฝ่ายสถิติการคลัง แล้วก็ฝ่ายการเงินและบัญชีค่ะ
ค่ะก็ได้รับทราบถึงโครงสร้างบทบาทภารกิจหน้าที่ของสำนักคลังแล้วนะคะ อยากจะให้ท่านผอ.นะคะได้กล่าวถึงส่วนพัฒนารายได้นะคะที่ ดำเนินการในเรื่องของการจัดเก็บภาษีให้ประชาชนได้ทราบว่ามีขั้นตอนมีวิธีการการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของส่วนพัฒนารายได้นะคะ ซึ่งซึ่งมีอยู่สองฝ่ายด้วยกันก็คือฝ่ายพัฒนารายได้และฝ่ายแผนที่ภาษีและก็ทะเบียนทรัพย์สินเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายนี้ทำหน้าที่ ในเรื่องของการจัดหารายได้เพื่อจะมาบริการสาธารณะในอนาคตเนี่ยนะคะ แต่ว่าเริ่มต้น
ค่ะ
ในของภาษีเนี่ยค่ะก็จะเริ่มจากการสำรวจแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าไปสู่ของการประเมินแล้วก็ชำระภาษีนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของภาษีตอนนี้ในส่วนของเทศบาลเป็นภาษีหลักที่เราเก็บอยู่ตอนนี้แล้วก็มีความใกล้ชิดแล้วก็กระทบกับประชาชนมากที่สุดอยู่สองเรื่องด้วยกันค่ะภาษีแรกก็คือภาษีป้ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ภาษีป้ายเนี่ยเป็นภาษีดั้งเดิมที่เราเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วนะคะแต่ว่าภาษีป้ายปัจจุบันณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้มีการเปลี่ยนแปลงอัตราของภาษีค่ะ โดยภาษีป้ายแบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ
ค่ะ
ประเภทแรกก็จะเป็นภาษีป้ายที่มีอักษรไทยล้วน
ค่ะ
ส่วนประเภทที่สองก็คือเป็นภาษีป้ายที่มีภาษาอักษรภาษาไทยปนกับภาษาต่างประเทศ
ค่ะ
ส่วนประเภทที่สามก็จะเป็นอักษรไทย ไม่มีอักษรไทยหรือว่ามีอักษรไทยที่อยู่ใต้ต่ำกว่าภาษาต่างประเทศประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสามประเภททั้งสามประเภทเนี่ยจะมีราคาที่ลดหลั่นกันไป
ค่ะ
เริ่มต้นที่ห้าบาทต่อห้าร้อยตารางเซนจนถึงห้าสิบกว่าบาทนี่คือตัวระเบียบใหม่ฉบับใหม่ล่าสุดซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนราคานะคะจากที่ประชาชนเคยเสียอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะส่วนอีกภาษีหนึ่งนะคะซึ่ง
ค่ะ
มีความใกล้ชิดแล้วก็กระทบกับประชาชนมากที่สุดอีกตัวหนึ่งก็คือพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ใช่ค่ะตัวนี้แหละค่ะที่ประชาชนกำลังสอบถามกันมาเยอะมากเลยนะคะท่านผอ
ซึ่ง ใช่ ภาษีตัวนี้นะคะเราอะเริ่มจัดเก็บเมื่อปีที่แล้วคือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรบเนี่ยประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองแต่เริ่มมีผลบังคับใช้ในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ค่ะ
ภาษีตัวนี้เก็บจากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของผู้ครอบครองหรือผู้ทำประโยชน์ในที่ดินนั้นๆนะคะแล้วก็วิธีการคำนวณฐานภาษีเราก็จะคำนวณจาก
ค่ะ
ฐานภาษีคือมูลค่า
ค่ะ
ของทรัพย์สินซึ่งตัวมูลค่าเนี่ยจะถูกส่งมาจากธนารักษ์ค่ะ ทุกๆสี่ปีก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ข้อมูลเราก็จะนำมาคำนวณเป็นฐานภาษีค่ะส่วนภาษีตัวนี้มีแบ่งออกเป็นกี่ประเภทแบ่งออกเป็นสี่ประเภทค่ะประเภทแรกก็คือประเภทการใช้ประโยชน์ในที่ดินประเภทเกษตรกรรมประเภทที่สองก็คือที่อยู่อาศัยประเภทที่สามก็คือไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยก็จะเป็นประเภทอื่นซึ่งโดยทั่วไปก็จะเป็น ลักษณะของการทำประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะแล้วก็ประเภทที่สี่ก็คือเป็นที่ดินว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์
ซึ่งในส่วนของสำนักคลังเองเราก็ได้มีการดำเนินการแจ้งหนังสือไปยังเจ้าบ้านหรือผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
ค่ะ
เราได้ดำเนินการจัดเก็บไปจำนวนหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีการขยายเวลา
ค่ะ
ออกไปจนถึงสิ้นเดือนนี้อีกในการของในเรื่องของการชำระภาษี
ค่ะ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า หรือว่าอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะมีการสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งทางประชาชนก็อาจจะเห็นมีทีมงานที่ออกไปสำรวจ
ค่ะ
ว่ามีทีมงานที่มีเจ้าหน้าที่ออกไปเนื่องจากว่าภาษีตัวนี้ต้องมีการลงไปสำรวจข้อมูลเรื่องของการใช้ประโยชน์ประกอบร่วมด้วยเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมกับภาคประชาชนมากที่สุดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะซึ่งในขณะนี้ทราบว่าทางเทศบาลเมืองมาบตาพุดได้มีการขยายระยะเวลาในการชำระภาษีในส่วนของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยากให้ท่านผอ.ได้เพิ่มเติมตรงนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบค่ะ
ค่ะ ในส่วนของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะเดิมเนี่ยตามกฎหมายหลักเนี่ยตามพรบเนี่ยเราจะต้อง
ค่ะ
แจ้งการประเมินแล้วก็ให้ประชาชนมาชำระที่เรานะคะ
ค่ะ
ภายในเดือนเมษายนค่ะแต่ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจขณะนี้นะคะประกอบกับโควิดด้วยนะคะรัฐบาลก็เลยขยายเวลาค่ะไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่เมื่อเราพิจารณาแล้วโดยหลักแล้วเนี่ยประชาชนยังมาชำระไม่ครบเพราะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยอำนาจท่านผู้บริหารหรือท่านนายกเทศมนตรีของเราณปัจจุบันนะคะท่านก็เลยขยายเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนนี้คือสิ้นเดือนสิงหาคมเพื่อที่จะให้ประชาชนได้มาชำระ
ค่ะ มาชำระ ค่ะ
กันได้อีกหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะและในช่วงท้ายรายการนี้นะคะอยากจะให้ท่านผอ.ได้ฝากช่องทางในการชำระภาษีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะในนามสำนักคลังเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะคะก็ขอแสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะเนื่องจากขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดซึ่งมีการระบาดอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็ระยองเนี่ยได้ยกระดับ
ค่ะ
เป็นสีแดงเข้มซึ่งเป็นเขตควบคุมสูงสุดนะคะจึงขอให้พี่น้องประชาชนได้
ค่ะ
ใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็สวมแมสอยู่ตลอดเวลาสำหรับช่องทางที่ทางสำนักการคลังเนี่ยซึ่งโดยปกติเนี่ยท่านสามารถที่จะมาชำระได้ที่นี่โดยปกติแล้วเราก็เพิ่มช่องทางในเรื่องของการให้ชำระผ่านธนาคารกรุงไทยได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขที่บัญชีไว้ที่หน้าจอไว้ให้ทุกท่านได้
ค่ะ
มาชำระผ่านธนาคารในส่วนของ ผู้ประกอบการรายใดค่ะซึ่งได้รับใบแจ้งการประเมินของเราซึ่งมี คิว อาร์ Code อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ผ่านจ่ายมาทางแอปพลิเคชันของธนาคารทุกธนาคารได้เลยนะคะซึ่ง
ค่ะ
สำนักคลังเนี่ยได้อำนวยความสะดวกในส่วนตรงนั้นไว้แล้วไม่ต้องเดินทางเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าง่ายมากๆนะคะสำหรับช่องทางในการชำระภาษีของทางเทศบาลเมืองมาบตาพุดของเรานะคะหากพี่น้องประชาชนนะคะมีข้อสอบถามหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการชำระภาษีหรือข้อมูลอื่นๆของสำนักคลังนะคะท่านสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้ค่ะทางหมายเลข ศูนย์ สาม แปด หก แปด ห้า ห้า หก หก ค่ะ และวันนี้นะคะ รายการของเราต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักคลังนะคะ ท่านผอแพรมณีทองเสนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกันในรายการในวันนี้ค่ะ และกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับรายการ We Love มาบตาพุดในวันนี้ ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ